ครับว่าได้มีการจัดตั้งระบบตรวจสอบอยู่บ้างพอสมควร แต่เนื่องจากว่าความพยายามในของการตรวจสอบข้อมูลหรือการเจาะข้อมูลของด้านกองทัพเนี่ยอาจจะดูเหมือนยังเขายังน้อยอยู่ เขาก็ ยังไม่สามารถที่จะดำเนินการได้ไปอย่างที่เรา ตรวจพบว่า เขาได้ข้อมูลอะไรไป แต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นความพยายามทำให้เราต้องเตรียมในเรื่องของสิ่งที่เรียกว่าเป็นระบบการลวงและก็การ ปฏิเสธดีกว่านะครับผมไม่รู้จะเรียกว่าอะไร คือ denial and deception ครับ
หมายถึงกลยุทธ์การรบในยุคใหม่ต้องใช้กลยุทธ์วิธีลวง
ครับ ครับ
ทางโลกไซเบอร์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
หมายความว่ายังไงคะ
ครับอันที่จริงแล้วเนี่ยความรู้ทางด้านนี้จะมีลึกมากนะครับแต่เอาเป็นผิวเผินกันแล้วกันนะครับคำว่าการลวง ก็คือให้รู้ เท่าที่ เราไม่อยากให้รู้ หรือให้รู้ในสิ่งที่เขารู้ไปแล้วเอาไปใช้ในทางที่ผิด สิ่งนี้เราเรียกว่าการลวงอย่างง่ายที่สุด มีในไม่มี หรือไม่มีในมี ยินในหยาง หยางในเหยินประมาณนั้นนะครับ นั่นก็คือหลักการในเรื่องการสงครามเนี่ยก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า ความพยายามที่จะป้องกันทั้งหมดเนี่ยมันเป็นไปได้ยากแต่ว่าทำยังไงเอาไปแล้วเอาไปใช้ในทางที่ผิด ตีเจตนารมณ์ผิดได้ด้วยนะครับ
กลยุทธ์ในการลวงเนี่ยที่จริงถือว่าเป็นหลักการในการรบ
ครับ
ขั้นพื้นฐาน มายาวนานเป็นแบบคลาสสิกอยู่แล้วไหมคะ
มากๆครับ ใช่เลยครับ
แต่ว่าในยุคนี้ก็ต้องมาประยุกต์ให้เข้ากับยุคไซเบอร์ด้วย
ใช่ครับ สิ่งหนึ่งที่จำเป็นจะต้องทำอย่างยิ่งก็คือ การสร้างสิ่งที่เรียกว่าเป็นเหมือนองค์กร เสมือน เป็น เครือข่ายเสมือน สามารถที่จะเข้ามาสู่ได้เหมือนกัน แต่จริงๆแล้วข้อมูลอาจจะไม่มีเลย หรือมีก็มีไปในทางที่ผิดพลาดได้นี่ครับ
ค่ะ อาจารย์สุภกรจะต้องฝึกคนสร้างองค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่อง
ครับ
Cyber Security นะคะกลยุทธ์ในการรบแบบวิธีใช้ข้อมูลลวงแบบนี้เกิดขึ้นทั่วโลกไหมคะ
ครับ จริงๆผมคิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดานะครับที่แต่ละเหล่าทัพเองเนี่ยก็พยายามที่จะมีการประยุกต์รูปแบบหรือว่าในเรื่องของการปฏิบัติการการรบเนี่ยที่มีการเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยปัจจุบันมีเรื่องของการทำสงครามไซเบอร์เกิดขึ้นเนี่ยเพราะฉะนั้นจึงเป็นเรื่องธรรมดาที่แต่ละเหล่าทัพในแต่ละประเทศเนี่ยคงจะต้องพัฒนาแนวคิดแบบให้มันรองรับการปฏิบัติการทางไซเบอร์เช่นกันซึ่งหนึ่งในแนวคิดที่ว่าเนี่ยก็คือเรื่องของการทำ deception อย่างที่ทางท่านผู้ดำเนินการอีกท่านหนึ่งได้บอกไว้นะครับซึ่ง ถ้าเกิดผมขออนุญาตลง detail อีกสักหน่อยหนึ่งก็คือโดยปกติแล้ว ตัวตนที่เรามีเนี่ยที่เราอยู่บนโลกคอมพิวเตอร์เนี่ยก็จะระบุด้วยการใช้อย่างเช่นพวก IP address หรือว่าอาจจะเป็นตัวตนที่มีอยู่บนโลกโซเชียลเพราะฉะนั้น โดยหลักการก็คือว่าเราควรจะต้องสามารถที่จะ ทำการสร้างตัวตนของเราที่เป็นตัวตนจำลองขึ้นมาแล้วอาจจะบอกให้คนอื่นเนี่ยหรือว่าเป็นเป้าหมายเนี่ยหรือฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขาคิดว่านี่คือตัวตนที่แท้จริงของเราเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาต้องการที่จะเจาะ คอมพิวเตอร์ของเรานะเจาะหมายเลข IP address ของเราเราก็คงจะต้องบอกเขาว่านี่คือ เราคงต้องทำให้เขารู้สึกว่านี่คือ คอมพิวเตอร์ที่มีข้อมูลที่เขาอยากจะได้แต่ในความเป็นจริงแล้วเขาจะไม่ได้อะไรเลยแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราได้จากสิ่งนั้นก็คือว่าเราจะสามารถที่จะย้อนกลับไปได้ว่าแล้วคนกระทำเนี่ยเขาคือใคร นะครับ
พูดถึงโลก Cyber Security เวลาถูกเจาะข้อมูลเนี่ยกลุ่มแรกที่ถูกมองเลยก็คือแฮกเกอร์
ครับ
แฮกเกอร์จะทำหน้าที่ไปเจาะไปล้วงข้อมูลเพื่อที่จะเอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มที่เขาต้องการนะคะ
ครับ
ทุกวันนี้มีโรงเรียนฝึกแฮกเกอร์มีแฮกเกอร์ทำงานกันเป็นมืออาชีพมีโรงเรียนฝึกกันเป็นระบบทั่วโลกเลยไหมคะ
โอเค ต้องบอกว่าอย่างนี้ครับ ในทั่วโลกเนี่ยเขามีโรงเรียนมีหลักสูตรตั้งแต่ระดับมหาวิทยาลัยนะครับ ก็มีการฝึกกันแต่ว่าเขาจะไม่ได้ใช้คำว่าแฮกเกอร์แต่ว่าเขาจะเป็นการฝึกในการที่จะค้นหาช่องโหว่แล้วก็การทดสอบการเจาะระบบ ซึ่ง บุคลากรที่จบจากการศึกษาด้านนี้มาเนี่ยก็จะเข้าทำงานในภาคอุตสาหกรรมทำงานตามแบงก์ทำงานตามพวกบริษัท Cyber Security ทั้งหลายหรือที่มีหน้าที่ในการทดสอบช่องโหว่หาช่องโหว่ทดสอบการเจาะระบบ ของคอมพิวเตอร์ที่เขาเป็นคนดูแลอยู่หรือว่าเป็นระบบคอมพิวเตอร์ของผู้ใช้งานก่อนที่ จะโดนเจาะจริงๆโดยแฮกเกอร์นะครับแล้วก็ ผลที่ได้จากการทดสอบดังกล่าวเนี่ยก็จะเอามาใช้ในการพูดง่ายๆคือทำให้ระบบของเขาเนี่ยมีความแข็งแรงมากขึ้นในประเทศไทยเองเนี่ยเราก็มีหลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อยู่พอสมควรเหมือนกันแต่ว่าหลักๆเนี่ยก็จะอยู่ในระดับของปริญญาโท ระดับปริญญาตรีเนี่ยยังแทบไม่เห็นเหตุผลสั้นๆครับก็คือว่าการที่จะ มีความรู้ในเรื่องของไซเบอร์ได้เนี่ยจำเป็นต้องอาศัยองค์ความรู้หลายด้าน ทั้งเรื่องของระบบเรื่องของเครือข่ายเรื่องของการพัฒนาแอปพลิเคชันนะแล้วก็ในบางครั้งอาจจะต้องรู้ในรูปแบบของผมขอเรียกมันว่าเป็น business logic แล้วกันนะครับคือบางครั้งถ้าเกิดจะหาช่องโหว่ของเช่น Internet Banking เนี่ยก็ต้องรู้ว่าวัตถุประสงค์ของการทำ Internet Banking มันคืออะไรแล้ว transaction มันเป็นยังไง flow ของแอปพลิเคชันมันเป็นยังไงถึงจะไปหาช่องโหว่มันได้นั่นแปลว่า ต้องอาศัยความรู้อยู่หลายด้านทีเดียวที่จะต้องเอามาประกอบรวมกันนั่นหมายความว่าคนไซเบอร์หายากมากครับ
ค่ะแล้วหน่วยงานด้านความมั่นคงเองมีการฝึกคนที่เป็นแฮกเกอร์หรือว่านักรบไซเบอร์ขึ้นมา ลองทดสอบเจาะระบบตัวเองก่อนไหมคะ
ความจริงเรื่องนี้ อาจจะเป็นที่ยอมรับกันแล้วนะครับว่าทุกหน่วยงานต้องทำอย่างเรื่องนี้ การทดสอบ ช่องว่างของตัวเองนั้นหน่วยตัวของเราเองทุกหน่วยต้องทำก่อนในขั้นแรกแต่ถามว่า ขีดความสามารถของเราขณะนี้นี่อยู่ในขั้นไหน จริงๆเราพอใจอยู่เหมือนกันนะครับ เราได้
ถือว่าสอบผ่าน
ฝึก หลายครั้งว่าสามารถที่จะทดสอบว่าเขามีความสามารถในการแฮกได้ แต่เผอิญโชคดีที่เราเห็นนี่ก็ทำให้เรารู้ว่าเราต้องปิดช่องว่างของเรายังไง
แล้วกำลังพลเหล่านี้นะคะที่เป็นนักรบไซเบอร์ของกองทัพที่รับรู้กันพอไหมคะที่จะรับมือภัยคุกคามในโลกยุคปัจจุบันนะคะจะต้องเพิ่มจำนวนเพิ่มศักยภาพยังไงบ้างคะ
ถ้ามอง เอาอย่างนี้ครับเอาถ้าเรียกว่าเป็นความ เป็นไปของโลกเนี่ยจะยิ่งทวีกำลังมากขึ้นเรื่องนี้ ไม่พอหรอกครับสิ่งที่เราเท่าที่เรามีแล้วขีดความสามารถที่จำเป็นจะต้องเพิ่มเนี่ยก็ยังคงมีอีกมากอย่างเมื่อสักครู่ที่ผมพูดไปว่าจะต้องรู้จักวิธีการในการที่จะสร้าง โครงสร้างลวงขึ้นมาได้แต่ในขณะเดียวกันเราจะต้องสามารถที่จะไปวัดขีดความสามารถของอีกฝ่ายหนึ่งว่าจะรับเราได้มากน้อยขนาดไหนอันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะนั้นทักษะในเรื่องนี้ยิ่งต้องเป็นชั้นสูงขึ้นไปมากขึ้นเรื่อยๆเพราะเราอยากจะลวงเขาแต่ในขณะเดียวกันเราไม่รู้ว่าเขาจะรับเราได้แค่ไหนหรือเขามีความสามารถแค่ไหนนี่ก็ยังไม่พอเพราะฉะนั้นนอกเหนือจากการสร้างขีดความสามารถในการอุดช่องโหว่ตัวเองเนี่ย จะต้องไปรู้ด้วยว่าเขาเก่งมากน้อยขนาดที่จะเจาะเราด้วยครับ
อย่างขณะที่เรากำลังคุยกันอยู่เนี่ยค่ะ